สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่มีเจ้า Toyota Mighty X นะครับ ปี 40 หรือปี 1997 นะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภาษีเต็ม 67 นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ สีสันผมให้ 95% นะครับ ใสปิ๊งรอบคันนะครับ คันนี้ครับ ทรงหล่อๆเลยนะครับ รถบางๆนะครับ รถบางๆครับ สีสวยใสครับ พร้อมใช้งานครับ สนใจติดต่อ 089-4317199 นะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ หรือติดต่อซื้อขาย Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพาวนชมรอบคันแล้วพาชมภายในและสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ไป เดี๋ยวพาชมภายในด้านซ้ายก่อนนะครับ แผงประตูก็สะอาดสวยงามนะครับ ภายในก็สะอาดนะครับ สวยงามดีครับ น่านั่งนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ พวงมาลัย power นะครับ เบาะแคปก็ยังสวยงามนะครับ ที่จริงเบาะเดิมไม่ขาดนะครับ แต่เอาผ้ามารองนั่งเพื่อความกระชับนะครับ นั่งสบายนะครับ ขับสบาย ทางไกลสบายนะครับ ดูด้านขวาแล้วสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ก็ด้านขวาก็สวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านทั้งสองฝั่งนะ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เบาะสวยงามทั้งสองฝั่งนะครับ น่านั่งน่าขับนะครับ เลขไมล์ 270,000 นะครับ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวนะครับ แอร์เย็นฉ่ำลมแรงเลยนะครับ ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ เปิดแอร์ทิ้งไว้เลยนะครับ มาชมห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสวยงามนะครับ คันหน้าเดิมๆนะครับ พวงมาลัย power แท้นะครับ เครื่องควันไม่ไหล น้ำไม่ดัน ทางไกลสบายคันนี้ครับ เข้าไร่เข้าสวนได้ทางไกลสบายครับ คอมแอร์ทำงานนะครับ เสียงเครื่องเลยนิ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ครับ กับเจ้า Toyota Mighty X ปี 1997 หรือปี 2540 นะครับ ผงหน้าผงหลังตาเต็มนะครับ ภาษีหมด 67 นะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ทางไกลสบายๆครับ ท่านไหนสนใจติดต่อ 089-4317199 นะครับ 089-4317199 นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ แอดไลน์ 089-4317199 นะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ เดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ